สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่ๆสมาชิกวันนี้นะคะ ก็มาเจอกันนะคะกับสาวอรเลขเด็ดนะคะ กับแนวทางหวยฮานอยมัดรวมนะคะซีนอยในงวดของวันที่ 21 นะคะ เดือนมกราคม 2567 นะคะ วันนี้นะคะน้องแอดก็มาแบ่งปันนะคะ ชุดโค้งสุดท้ายให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกันนะคะ ก่อนไปรับชมนะคะ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ท่านใดที่เข้ามาใหม่นะคะ ฝากกดติดตามทางช่องด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับทางช่องคิดคำนวณแนวทางตัวเลขนะคะพี่ๆเนาะ ส่วนท่านใดนะคะสนใจเข้ากลุ่มแนวทางนะคะ เป็นกลุ่มแนวทางฟรีนะคะพี่ๆในกลุ่มก็จะมีหวยหุ้นนะคะ ลงให้ตั้งแต่รอบเช้านะคะถึงรอบดึกนะคะ ท่านใดสนใจก็แอด ID Line มาได้นะคะ เป็นกลุ่มแนวทางฟรีนะคะพี่ๆในกลุ่มก็จะมีหวยหุ้นลงให้ตั้งแต่นิเคอิเช้าบ่ายห้างเส็งจีนไต้หวันนอยสตาร์เกาหลีนะคะ ห้างเส็งนะคะ จนถึงรอบดึกนะคะ หุ้นดาวโจนส์ท่านใดสนใจก็แอดมาได้นะคะพี่ๆแอดมาแล้วอย่าลืมแจ้งนะคะ ว่าขอเข้ากลุ่มแนวทางนะคะ เดี๋ยวน้องแอดจะดึงเข้าเนาะ ก็สำหรับโค้งสุดท้ายนะคะของเมื่อวานนี้นะคะ ท่านใดที่มารับชมนะคะ น้องแอดก็แสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับฮานอยนะคะ น้องแอดก็จะลงให้ 2 สูตรนะคะ ในแต่ละวันนะคะพี่เผื่อบางท่านที่ยังไม่ทราบเนาะเพราะว่าบางท่านก็เข้ามาติดตามรับชมใหม่นะคะ เมื่อวานนี้นะคะให้เด่นที่ 6 3 0 นะคะ ตัวเด่นมาครบนะคะ ท่านใดรูดวิ่งไม่ผิดหวังนะคะ แล้วก็วิ่งรูดเม็ดเดียวที่ 6 นะคะ เมื่อวานนี้แนวทางที่เจาะเข้านะคะพี่ๆเจาะเข้าเมื่อวานนี้นะคะ ตัวนี้นะคะเข้าในรอบปกตินะคะ ปกติมาในคู่นี้ 64 ขออภัยนะคะพี่น้องแอดเขียนผิดนะคะ อันนี้ 65 นะคะ เลขล่างนี้ 65เนาะขออภัยพี่ๆด้วยนะคะ เข้าในตัวนี้นะคะพี่ๆ64 64 มาในตัวเน้น ชุดเน้น 6 คู่ เข้าไปในตัวนี้นะคะ ตรงๆเลยนะคะพี่ๆท่านใดนำ6ไปรูดวิ่ง 2 เด้งนะคะ เจาะเข้า 64 ด้วยเนาะส่วน 6 เมื่อวานนี้นะคะ เข้ามารอบปกตินี่บนล่างเลยนะคะ ท่านใดรูด 6 นี่ปังๆเลย 64 กับ 65 นะคะ เจาะเข้า 64 ตัวเน้นนะคะ ส่วนรอบอื่นนี้ก็หลุดไปนะคะพี่ๆดูให้ 04 03 ออก 05 เนาะก็ถือว่าเมื่อวานนี้สูตรเดินนะคะ เข้าวิ่งรูด 6 เด่น 3 เด่น 0 มาครบ เจาะเข้า 64 นะคะ วิ่งรูดที่ 6 มา 64 65 นะคะ ท่านใดมีโชคลาภนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาเป็นกำลังใจให้น้องแอดด้วยนะคะ วิ่งรูด ท่านใดชอบวิ่งชอบรูดนะคะ จับตัวเด่นได้นะคะ เดี๋ยวมาชมของวันนี้นะคะ ก่อนไปรับชมน้องแอดก็ฝากคำเตือนนะคะ แนวทางตัวเลขทุกตัวได้มาจากสูตรคำนวณนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะพี่ๆ วันนี้นะคะของฮานอยนะคะ ก็ขอให้เฮงๆ ปังๆ นะคะพี่ๆ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ คอมเมนต์ไหนยังไม่ได้ตอบนะคะ เดี๋ยวน้องแอดไล่ตอบนะคะ ขอบคุณนะคะที่มาติดตามรับชมนะคะ ตัวเด่นของเราในวันนี้นะคะ มี 9 มี 3 มี 4 นะคะ จับไปวิ่งลูดหรือว่าจับคู่จับวินกับตัวเลขที่พี่ๆสมาชิกชอบได้นะคะพี่ๆตัวเน้นของเราในวันนี้นะคะ เน้นไปที่ 9 ชุดเน้น มี 6 คู่นะคะ เน้นไปที่ 9 4 9 3 แล้วก็ 97 ตัวเน้นของเราวันนี้นะคะ 95 นะคะพี่ๆ 35 34 อันนี้คือตัวเน้นของเรานะคะในวันนี้ 6 คู่ กันนะคะ กันก็จะมี 3 คู่นะคะ ลองพิจารณาดูนะคะ ไม่แน่นะคะ ตัวกันนี้ก็ไม่แน่เหมือนกันนะคะ กันไปที่ 4 5 7 5 แล้วก็ 7 6 นะคะพี่ๆสำหรับตัวกัน 3 ตัวเม็ดเดียวในวันนี้นะคะ 3 ตัวเม็ดเดียวในวันนี้น้องแอดให้ไปนะคะ ก็จะเป็น 3 9 4 ลองพิจารณาดูนะคะ ถ้าชื่นชอบค่อยนำไปเป็นแนวทางนะคะ ขอให้ทุกท่านเฮงๆ ปังๆ นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ท่านใดอยากเข้ากลุ่มนะคะ สามารถแอดมาได้นะคะ ในกลุ่มตอนนี้นะคะก็มี 3 กลุ่มนะคะ มีสมาชิก 200-300 กว่าท่านนะคะ ท่านใดสนใจก็แอดมาได้นะคะ วันนี้ฮานอยขอให้ทุกท่านโชคดีทั้ง 2 สูตรนะคะ สูตรนั้นก็จะเน้นไปที่รูดแล้วก็วิ่งนะคะ สูตร 1 เม็ดเดียวสำหรับสูตรนี้ก็จะเป็นตัวเน้นตัวเจาะนะคะ 2 ตัวบนล่างแล้วก็ชุด 3 ตัวตรงคู่เดียวนะคะ ก็ขอให้เฮงๆ ปังๆ นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ